สวัสดีค่ะ คุณแม่ชื่อคุณแม่อะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณแม่สุภการเกิดอิ่มค่ะ
คุณแม่รู้จักที่นี่ได้ยังไงคะ
จาก YouTube อะค่ะ
จาก YouTube มันเด้งขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วนานไหมคะ จากเห็นคลิปของ YouTube ทาง YouTube แล้วนานไหมคะ ถึงได้มาที่นี่
ก็หลายเดือนอยู่นะคะ 3-4 เดือน เพราะว่าช่วงนั้นทำงานไม่ค่อยได้มีเวลาว่าง
แล้วที่คุณแม่มาที่นี่ตอนแรกอะมีความทุกข์อะไรคะ
เกี่ยวกับเรื่องเด็กอะค่ะ
อ๋อ มีปัญหามาส่งเด็กใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณแม่มากี่เคสแล้วคะ
2 เคสแล้วค่ะ
2 เคสแล้ว นอกจากการ มาส่งเด็กแล้ว เรื่องของธรรมะ เป็นยังไงบ้างคะธรรมะของหลวงพ่อ คุณแม่คิดว่าเป็นธรรมะแท้ไหมคะ
ดี แท้ค่ะ ดีมากค่ะ
แล้วหลังจากที่ปฏิบัติมานี่คุณแม่ เคยสังเกตตัวเองว่ามีการเปลี่ยนแปลงไหมคะ ทั้งร่างกายและจิตใจ
มีค่ะ จิตใจเย็นขึ้น เย็นขึ้นหรือเย็นลง
ค่ะ
ค่ะ
ปล่อยวางได้มากขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ วาง มีสติ
ก่อนที่จะมาที่นี่คุณแม่ได้ไปปฏิบัติธรรมที่ไหนมาก่อนไหมคะ
ก็เคยไปหลายที่ค่ะ
เคยแล้วกรรมฐานล่ะคะคุณแม่เคยรับกรรมฐานแบบไหนมาก่อนคะ
ก็มี ก็จะมี พุทโธก็มีค่ะ แล้วก็สติปัฏฐาน 4ก็มีค่ะ แต่ของหลวงพ่อทำให้เราเข้าใจมากขึ้น เข้าใจง่ายด้วยค่ะ
ค่ะ ธรรมะของหลวงพ่อมีคนบอกว่าในแต่ละวันหลวงพ่อเทศไม่ซ้ำกัน แล้วก็ส่วนมากจะโดนใจโดนในสิ่งที่เรากำลังคิดอยู่เนี่ย คุณแม่มีความรู้สึกแบบนั้นไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นเกี่ยวกับประจำวันชีวิตประจำวันของเราเลยอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วคุณแม่จะปฏิบัติธรรมกับเราที่นี่ไปอีกนานไหมคะ
ค่ะ
เห็นว่ามีพาลูกสาวมาด้วย
ใช่ค่ะ มาด้วย
ลูกสาวนี่มาเขามีความทุกข์อะไรคะคุณแม่
รอบที่แล้วก็เป็นเรื่องเด็ก รอบนี้ก็เคสเดียวกับแม่นี่แหละค่ะ เป็นของอดีตชาติ
อ๋อเขามีกรรมของอดีตชาติแล้วเรื่องธรรมะน้องพอจะเข้าใจไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะ เขาก็พอจะเข้าใจอยู่ แต่ก็ มันเป็น เขาไม่ค่อยได้เข้ามานะคะ แล้วแม่ก็ไม่ค่อยได้เลี้ยงเขา
อ๋อ อ๋อค่ะ
เข้าใจอยู่แต่ก็ยังมีบ้างที่ ค่ะ
ในการปฏิบัติธรรมนี่คุณแม่คิดว่า
ที่ไม่ค่อย
จะแค่แก้กรรมหรือเพื่อให้จิตใจสงบหรือว่าจะต่อยอดไปจนถึงหลุดพ้นมรรคผลนิพพานคะ
ก็ ตั้งใจจะ ปฏิบัติธรรมแก้กรรม แล้วก็อาจจะมีต่อยอดไปด้วย แต่ มรรคผลนิพพานนี่ยังไม่แน่ใจค่ะ เพราะไม่แน่ใจว่าวาสนาตัวเองจะถึงไหม แต่ก็จะพยายามค่ะ
แล้วธรรมะของหลวงพ่อตอบโจทย์ไหมคะ
ตอบโจทย์มากค่ะ
ฟังแล้วทำให้จิตใจเรา เย็นลง
ใช่
พัฒนาในการปล่อยวางดีขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจะทำให้เราเข้าใจ ชีวิตเข้าใจความเป็นอยู่
เข้าใจคนรอบข้างได้ดีขึ้น
ใช่ค่ะทุกอย่าง
แล้วถ้ากลับไปบ้านคุณแม่จะเอาไปปฏิบัติต่อยอดที่บ้านไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ ขอให้คุณแม่เจริญในธรรมนะคะ
ค่ะสาธุค่ะ
นิพพานปัจจโยโหตุนะคะถ้ามีเวลาก็กลับมาหาพวกเราอีกเป็นนะคะคุณแม่
ค่ะ
มาฟังธรรมะของหลวงพ่อบ่อยๆสาธุค่ะ
ค่ะมาแน่นอนค่ะ ค่ะสาธุค่ะ